บิ๊กหลวงลงพื้นที่ศรีสะเกษบ้านเกิด มอบถุงยังชีพซับน้ำตาผู้ประสบอุทกภัย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่บริเวณหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ บิ๊กหลวงพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคณะเดินทางมาเปิดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม หลังภาวะน้ำลดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยมอบถุงยางชีพแก่ข้าราชการตำรวจและประชาชนที่ประสบอุทกภัยที่มารอรับ สองร้อย ชุด โดยมีพลตำรวจตรีราบศรีสำอางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษพร้อมได้รองผู้บังคับการผู้กำกับหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรนำจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานให้การต้อนรับซึ่งก่อนหน้านี้นั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบถุงยางชีพแก่ข้าราชการตำรวจและประชาชนผู้ประสบอุทกภัยที่บริเวณใต้สะพานต่างระดับบ้านหนองบัวชัยวานตำบลโนนสังอำเภอกันทรารมจำนวนสามร้อยชุดมาแล้ว พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าในวันนี้ได้ลงพื้นที่สองอำเภอในจังหวัดศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมหลังจากน้ำลดแล้ว ตนได้รับคำสั่งจากพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชนและได้สั่งการให้ระดมสรรพกำลังข้าราชการตำรวจเข้าให้การช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถพร้อมกับมอบหมายให้นำสิ่งของเป็นถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษรวมทั้งฝากความห่วงใยและขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ฟันฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้โดยดี
เป็นเป็นความห่วงใยของท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ห่วงใยต่อข้าราชการตำรวจและก็พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบ จากอุทกภัยน้ำท่วมและขณะนี้เนี่ยภาวะน้ำก็ได้ลดลงแล้วครับท่านก็เห็นว่า ให้ควรจะตำรวจเราแล้วก็ ประชาชนควรจะได้รับการเยียวยาจากผู้บังคับบัญชาครับท่านเพื่อมอบถุงยังชีพ ให้กับประชาชนและก็ข้าราชการตำรวจที่ได้รับผลกระทบ ก็เป็นไปตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเรื่องทำความดีด้วยหัวใจครับ
News24 ณัฐธรชนสิริโชติสกุลภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน